อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับ
ได้ไว้บ่
ฮะ ครูน็อปกำลังจะซ่อมไฟนะครับ อ่า
ดิจิตอลเสียดิจิตอลเสีย
มันก็ตั้งกล้องเลยทีนี้
มันใกล้สายอันนั้นพวก เครื่องบ่กล้าดันขึ้นไป สายเครื่องบ่บ่ซับไฟลง
บริษัทเพิ่นว่า
เนาะ
เอาไปหันแล้วสิดันขึ้นไปเฮ็ดหยัง มันบ่ได้ซอยอิหยังเลยล่ะ จะสิง้อมันเฮ็ดหยัง ง้อมันเฮ็ดหยัง
เห็นมันห่างกันจริง
โอ้มันบ่แล่นหา ไฟฟ้าแรงสูงมันสิแล่นหากันบ่
มันแล่นอยู่ดิ
มันบ่มันบ่แรงบ่สูงอะนะ มันโลด
ลงเลยเด้อดิ
อืม นะครับครูน็อปจะโชว์การโดดจาก เสาไฟฟ้าลงมาข้างล่าง โดยจะไม่ปีนเสานะครับ เขาจะโดดลงมาเลยนะครับ
อย่าว่าให้อุ้ม
จำเทคนิควิธีการให้ดีๆนะครับ
<laughs>
นับหนึ่งถึงสามครับ นับถอยหลังครับ เอา เอาเตรียมตัวครับ เขาจะทำยังไงครับ เขาแค่ยิ้มครับแล้วส่งเสียงหัวเราะ สรุปแล้วไม่โดดนะครับ ไม่โดด
โดดจังได้สูงแล้ว
บ่ปาดินหรอกว่าตกลงมาก็ได้ ไม่บ่ต้องยู่เข้าไปก็ได้มัน